การบันทึกกราฟ Pie สาม D เปรียบเทียบยอดขายสินค้า Export เป็นไฟล์ Image ชนิด เจ พี จี นะคะ เราจะใช้การทำกราฟ Pie สาม D นะคะ เราจะใช้บริษัทตัวอย่างนะคะ ซึ่งเราต้องโหลดมานะคะ ซึ่งเราต้องโหลดติดตั้งมานะคะ เข้าที่ Smartbiz All ค่ะ เลือกบริษัท Crystal Formula นะคะ เข้ารหัสค่ะ Big Boss เราจะไปที่ Business Intelligence นะคะ Business Intelligence ดับเบิลคลิกค่ะ ไปที่ระบบขายค่ะ เลือกวิเคราะห์การขาย ดับเบิลคลิกค่ะ เราจะเปลี่ยนวันที่ในการทำกราฟนะคะ เป็นวันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองห้าห้าสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิบ เดือน สิบสอง สองห้าห้าสอง ค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นบริษัทจะรันข้อมูลให้เรานะคะ จะสังเกตว่ามีเมนูเพิ่มขึ้นมานะคะ เรากดคลิกเลยค่ะ ในการทำกราฟ สาม Pie สาม D นะคะ ข้อมูลจะแกน x จะเป็นชื่อสินค้าแต่ละตัวนะคะ แกน y จะเป็นยอดขายสินค้านะคะ ส่วนรายการที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ เราจะ เอ่อ delete ออกไปนะคะ จะ delete โดยการคลิก เอ่อ คลิกแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนนะคะ วันที่นะคะ ต่อไปวันที่แล้วจะเป็นชื่อย่อสินค้านะคะ ไม่เกี่ยว คลิกออกไปค่ะ ต่อไปเป็นมูลค่าหลังหักส่วนลดนะคะ ไม่เกี่ยว คลิก delete ออกไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปที่ เมนเมนูค่ะ ไปที่ชาร์ตค่ะ เลือกโชว์ชาร์ตค่ะ เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนระบุหัวข้อเป็นกราฟยอดขายสินค้าปี สองห้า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 สอง นะคะ กราฟยอดขายสินค้า ปี สองห้าห้าสอง นะคะ จากนั้น ชนิดของกราฟนะคะ เราจะเลือกเป็น Pie สาม ดี กราฟค่ะ มาที่ไฟล์หลัก เราจะเลือกเป็นชื่อสินค้าค่ะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ จะมีเมนูขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เป็นเมนูกราฟ ยอดขายสินค้า เราสามารถคลิกแล้วก็เลื่อนดูกราฟได้นะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะแตก แตกกราฟแต่ละชิ้นออกจากกันนะคะ ไปที่คุณสมบัติกราฟค่ะ ปรับแต่งค่าค่ะ ไปที่ ไปที่รายการ Explode Point ค่ะ จากที่เป็น None นะคะ เราจะเลือกเป็น All ค่ะ จะสังเกตเห็นว่ากราฟของเราได้แตกออกจากกันแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะไปที่เราจะไปที่เมนเมนูนะคะ เพื่อทำเพื่อทำรายงานนี้ให้ส่งให้กับผู้บริหารนะคะ หรือว่าคนที่ต้องการดูรายงานของบริษัทเรานะคะ เลือกที่ชาร์ตค่ะ แล้วไปที่ Export ค่ะ เลือกที่ Image ค่ะ เลือกชนิดเป็น เจ พี จี ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะบันทึกข้อมูลไว้ที่ Document นะคะ กด Save ได้เลยค่ะ เราจะเปลี่ยนชื่อนะคะ เพื่อไม่ให้ซ้ำ เพื่อไม่ให้ซ้ำกับข้อมูลที่มีอยู่นะคะ B I S เราจะเลือกเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กด Save ค่ะ ระบบจะถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่นะคะ กด Yes ค่ะ เราก็จะได้ไฟล์ที่เราต้องการนะคะ ค่ะ การทำกราฟไฟล์ สาม ดี เป็นการเรียบร้อยแล้วค่ะ